สบายโฮมสวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวนะคะ ที่ลิฟวิ่งนาราเคหะร่มเกล้าหกสิบสี่ ค่ะ บ้านของเรานะคะ หน้าบ้านเราได้ทำการปูพื้นกระเบื้องให้ใหม่นะคะ หลังคาทำให้ใหม่ ติดไฟให้ใหม่แล้วสวยมากๆเลย หน้าบ้านนี้ก็กว้างนะคะ สามารถจอดรถได้มากกว่า สอง คันเลยค่ะ ในบริเวณรอบบ้านนะคะ เราได้ทำการปรับพื้นหน้าดินใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงถุงคลุมดินให้เรียบร้อยกันวัชพืชค่ะ และยังเทหินเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหินทางเดินให้ด้วย สวยมากๆเลย เดี๋ยวเข้ามาดูตัวบ้านกันเลยค่ะ สำหรับตัวบ้านนะคะ ห้องโถงตรงนี้กว้างมากเลยค่ะ เรามีโซฟาแถมให้แล้วด้วยนะคะ นั่งสบายมากๆเลย และยังมีโคมไฟนะคะทำให้ใหม่ เป็นโคมไฟเปลี่ยนสีได้นะคะ และยังมีพัดลมในตัวด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นโถงว่างอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้นะคะ ในส่วนของโต๊ะกินข้าววันนี้เราก็แถมให้เลยค่ะ สวยแข็งแรง ชั้นหนึ่งนะคะ เรามีห้องอเนกประสงค์ข้างหน้าบ้านด้วยนะคะ ห้องนี้ กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้นะคะ วางเตียงได้สบายเลย และในระบบไฟฟ้าของบ้านนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรามี safety cut ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดไฟรั่วไฟช็อตนะคะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะได้ทำการปูกระเบื้องพื้นใหม่นะคะ ผนังทำใหม่ มีพัดลมระบายอากาศให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์ห้องน้ำสุขภัณฑ์ห้องน้ำเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ ห้องครัวนี้นะคะได้ทำใหม่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปูกระเบื้องผนังให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ให้ใหม่แล้ว พร้อมซิงค์ล้างจาน พร้อมใช้งานเลย และยังมีฮูดดูดควันแถมให้ด้วยนะคะ โซนหลังบ้านของเราตรงนี้ก็ทำใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูพื้นกระเบื้องใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว มีแท็งน้ำปั๊มน้ำแถมให้ฟรีด้วยค่ะ ในในส่วนของข้างบ้านนะคะ แล้วก็มีพื้นที่นะคะ พื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นสวนพืชสวนครัวก็ได้นะคะ หรือจะปลูกต้นไม้สวยๆได้เลยค่ะ มาดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองของเรานะคะ มีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ โคมไฟของบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ โคมไฟ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ มาดู master bedroom กันค่ะ master bedroom นี้นะคะ กว้างใหญ่มากเลยค่ะ พื้นชั้นสองแล้วก็ปูแกรนิโต้ให้ใหม่นะคะ สวยงามมากๆเลย กันรอยขีดข่วนได้ด้วย แล้วก็มีช่องว่างตรงนี้นะคะ เป็นจะวางเป็น walk in closet ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมี ประตูนะคะ สามารถเชื่อมไปที่ห้องน้ำของชั้นสองได้ด้วยค่ะ ห้องน้ำของชั้นสองนี้นะคะ แล้วก็ได้ทำการปูพื้นกระเบื้องใหม่นะคะ ผนังใหม่ สุขภัณฑ์ห้องน้ำอุปกรณ์ห้องน้ำเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ ในส่วนของ master bedroom ก็มีระเบียงด้วยนะคะ ระเบียงกว้างอยู่นะคะ ระเบียงเราได้ทำการต่อเติมเพิ่มใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งรั้วตะแกรงเหล็กนะคะ เพิ่มความปลอดภัย วิวหน้าบ้านสวยมากๆเลยค่ะ ลมเข้าดีมากๆ มาดูห้องนอนห้องที่สองของชั้นสองในโซนหน้าบ้านกันค่ะ ห้องนี้ก็มีพื้นที่กว้างนะคะ จะทำเป็นห้องนอนห้องทำงานก็ได้ หน้าต่างเยอะมากๆเลย ห้องนี้แสงเข้าได้ดีเลยค่ะ อากาศถ่ายเทได้ดี มุ้งลวดเราก็ได้ทำการติดให้แล้วนะคะ มาดูห้องนอนห้องที่สามของโซนหลังบ้านกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สามของชั้นสองนี้ก็มีพื้นที่กว้างนะคะ หน้าต่างมีมุ้งลวดเรียบร้อย ตรงนี้จะทำเป็นห้องทำงาน ห้องนอน หรือว่าจะเป็นห้องพักก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือบ้านเดี่ยวของเราค่ะ ลิฟวิ่งนาราเคหะร่มเกล้าหกสิบสี่ มีสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ และยังมีห้องอเนกประสงค์เพิ่มด้วยนะคะ หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอท sbuyhome หรือจะสแกนลิงก์ ไลน์ ด้านนี้ได้เลยนะคะ และหากสนใจบ้านหลังอื่นของเรานะคะ บ้านหลังทำเลอื่นๆก็มี สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยค่ะ เว็บไซต์ sbuyhome ดอท คอม ค่ะ